โอเคครับ ตอนนี้ผมจะเดินทางกลับเชียงใหม่แล้วนะครับ มาครับเจอแก๊งบิ๊กไบค์ทัวริง ผมมาแวะวัด พระธาตุดอยเวียงชัยนะครับเนี่ย ข้างบนนู่นนะฮะ มาชมวิว ตัวอำเภอ พร้าว โหล่งขอด นี่ครับ ตอนนี้ผมมาถึง เจดีย์ วัดพระธาตุดอยเวียงชัยนะครับ ข้างหลัง เจดีย์จะมีพระนอนองค์ใหญ่นะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น พระวิหาร แล้วก็พระนอนองค์ใหญ่อยู่นี่ครับ นี่ครับพระนอนองค์ใหญ่มาก ตอนนี้มันย้อนแสงเนาะ นี่ ชึ่ง พระนอน ตรงนี้ก็จะเป็น วิหารและพระประธานนะฮะ ผมพาเข้าไปไหว้ พระข้างในก่อนนะฮะ นี่คือ พระนอนองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ที่วัดนี้จะมีจุดชมวิวนะครับ มุมสูง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปฮะ นี่ครับเป็นจุดชมวิว ของวัดนะฮะ นี่ วิวสวยครับวิวสวย นี่ฮะเป็นมุมสูง ข้างล่างนั่นก็เป็น โหล่งขอดนะครับ สวยมาก นี่ครับ มาตีระฆัง เพื่อความดังกังวานของเรานะครับ